ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณมืดบอดทางปัญญาประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนา ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้ายปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใดกฎเกณฑ์กาลเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรีเท่าเทียมยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูงและเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย
ครับสวัสดีครับผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยนำเสนอ
ใต้เงา
กษัตริย์ไม่เคยยิ้ม
บดบังไว้
วันนี้เป็นตอนที่สี่ครับ
มืดบอดทางปัญญาประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนา ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้ายปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใดกฎเกณฑ์กาลเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรีเท่าเทียมยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูงแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศลบเงาปีศาจร้าย
กษัตริย์ไม่เคยยิ้ม ตอนที่สี่ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แบบเดิมที่หนักอึ้งอยู่บนบ่าของประชาธิปก ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั้น มีรากฐานมาจากแนวคิดสองสาย ที่พัฒนาจาก จักรวาลวิทยาของอินเดียที่เติมเต็มซึ่งกันและกันระหว่างฮินดู พราหมณ์ และพุทธ ที่แพร่เข้ามายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สาม ทั้งสองแนวคิดนี้ต่างก็อิงอยู่บนความเป็นราชานักรบกึ่งเทพ คือกษัตริยาหรือกษัตริย์ ซึ่งอำนาจเด็ดขาดที่อ้างสิทธิ์ได้มาจาก หลังจากที่เถลิงอำนาจทางทหารแล้วนั้นก็ชอบธรรมด้วยสายเลือดและวัตรปฏิบัติ แม้ว่าทั้งสองแนวคิดจะไม่เคยได้แยกขาดจากกันในประเทศไทย ทว่าแต่ละแนวคิดนั้นก็มีลักษณะเฉพาะที่มีความสำคัญต่อวิธีการที่สถาบันกษัตริย์สมัยใหม่นิยามและนำเสนอตนเอง ประเทศไทยรับเอาพุทธศาสนานิกายเถรวาทซึ่งรัฐให้การอุปถัมภ์มาตั้งแต่ยุคสุโขทัย ระบอบการปกครองนี้ยึดตามแนวคิดในอุดมคติของธรรมราชา กษัตริย์สามารถเถลิงอำนาจจากการเป็นนักรบได้ แต่เพื่อสร้างความชอบธรรมและจรรโลงอำนาจ เขาต้องถือปฏิบัติตนตามธรรมะอันเป็นกฎแห่งจักรวาลกฎแห่งธรรมชาติ ซึ่งเป็นเพียงสิ่งเดียวในจักรวาลที่เป็นนิรันดร์ อันใดล้วนไม่จีรัง ธรรมะปกครองโลก ไม่ใช่มนุษย์ มนุษย์เพียงแต่ปฏิบัติตามกฎนี้หรือตามโวหารแบบพุทธ หมุนกงล้อแห่งธรรมะ เนื่องจากธรรมะคือสิ่งเดียวกับสัจจะ การเข้าถึงธรรมะ กับการเข้าถึงคุณความดีบริสุทธิ์ วิธีการเข้าถึง ก็คือการถือปฏิบัติอย่างที่พระพุทธเจ้าทำ หลักปฏิบัติประกอบด้วยการละวาง การยอมรับอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้ ทาน ความเมตตาเป็นต้น เนื่องจากผู้แปลขี้เกียจแปลส่วนที่เหลือในบทนี้เพราะไม่สนุก <laughs> จึงขอนำเอาสำนวนแปลของผู้ใช้นามว่านายศิลป์แซ่จิ้ว นักแปลนิรนามจากอเมริกามาให้อ่านเพื่อความต่อเนื่องและสมบูรณ์ของเนื้อหา หรือให้ดูได้ที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ซึ่ง อาจจะถูกปิดไปแล้ว ก็แสดงว่าถึงตรงนี้นะครับ ผู้ที่แปลหนังสือ The King Never Smile นั้นน่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งท่านนะครับ ท่านหนึ่งอยู่อเมริกา แล้วก็ท่านที่แปลให้เราอ่านตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นอีกท่านหนึ่ง นะครับ ก็ลองไปดูนะครับว่า เขาแปลต่อกันอย่างไรนะครับ การบรรลุโสดาบันคือการปฏิบัติเข้าถึงหลักของธรรม และในการปฏิบัติตามประเพณี คือการสร้างกรรม หากสร้างกรรมดีก็เป็นผลดีเข้าถึงหลักธรรม หนทางในการปฏิบัติคือการถือศีล เช่นการถือศีลห้าหรือเบญจศีล เป็นศีลในลำดับเบื้องต้นของพุทธศาสนา ที่ใช้สำหรับฆราวาส หรือศาสนิกชนพึงถือ ไม่เฉพาะแต่เหล่าสงฆ์เท่านั้น และศีลแปดสำหรับสามเณรหรืออุบาสกอุบาสิกาที่เข้าวัดเข้าวาเพื่อรับธรรมเป็นประจำ แต่สำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่เคร่งครัดแล้วก็จะถือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ อันดับในการจัดชั้นวรรณะในคณะสงฆ์ก็ขึ้นอยู่กับความใกล้ชิดถึงโสดาบันสักแค่ไหน ผู้ที่ปฏิบัติถือศีลอย่างเคร่งครัดย่อมมีความเหมาะสมในการแนะนำผู้อื่น หน้าที่สำคัญคือการเผยแพร่ธรรมะโดยการเทศน์และการประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี และด้วยการปฏิบัติตนเช่นนี้ ทำให้ผู้นั้นสร้างบุญกุศล และเข้าถึงสัจธรรมได้มากขึ้นเท่านั้น ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทในประเทศสยาม คือการทำบุญสร้างคุณธรรมและความดี เป็นการส่งผลบุญให้มีชีวิตที่ดีในชาติหน้า การมีชีวิตที่ดีในชาตินี้คงเป็นผลกรรมที่ทำความดีมาจากชาติก่อน สำหรับกษัตริย์ธรรมราชานั้น คือการพิสูจน์ให้เห็นถึงผลบุญที่สะสมมาจากชาติก่อน ตราบใดที่กษัตริย์มีความประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลธรรม นั่นเป็นธรรมชาติของการปกครองที่มีพื้นฐานแห่งความรู้และสัจธรรม อันเป็นผลลัพธ์ที่เหมาะสมให้เขาผู้นั้นเป็นกษัตริย์ได้ ผู้ที่มีตำแหน่งใกล้เคียงกับกษัตริย์ในศาสนาพุทธนิกายเถรวาท คือพระสังฆราชหรือพระสงฆ์อาวุโส และพระ ที่ทำธุดงค์เข้าญาณวิปัสสนา โดยทั่วไปเปรียบเทียบเท่ากับพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้า ผู้มีความเคร่งครัดปฏิบัติปกป้องในศีลธรรม ใครมีอาวุโสมากกว่าใครนั้น ระหว่างพระสงฆ์ที่มีความเคร่งครัดในหลักศีลธรรมทุกๆวัน หรือกษัตริย์ธรรมราชาปฏิบัติเพียงศีลห้าศีลห้าข้อ และเคร่งครัดหน่อยในวันพระเท่านั้น โดยหลักการแล้วก็เหมือนว่าพระสงฆ์มีอาวุโสมากกว่า แต่ในทางกลับกันแล้วเป็นหน้าที่ของกษัตริย์ที่จะทำการปกป้องคุ้มครองสถาบันสงฆ์ การที่จะเป็นกษัตริย์ให้มีคุณสมบัติทางพุทธศาสนาให้สมกับเป็นธรรมราชาได้นั้น จะต้องปฏิบัติตามกฎทศพิธราชธรรม เพราะว่ากษัตริย์มีภาระหน้าที่ที่จะต้องกระทำ จะให้อยู่สมถะแบบพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ได้ ทศพิธราชธรรมคือบัญญัติสิบประการสำคัญสำหรับกษัตริย์อันเป็นจริยวัตรสิบประการที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ราชธรรมสิบ อันประกอบด้วย ทานศีล บริจาค ความซื่อตรง ความอ่อนโยน ความเพียร ความไม่โกรธ ความไม่เบียดเบียน ความอดทน ความยุติธรรม ทศพิธราชธรรมหรือราชธรรมสิบนี้ เปรียบคล้ายกับบารมีสิบหรือทศบารีที่พระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติตนได้อย่างสมบูรณ์ก่อนที่จะบรรลุโสดาบัน ส่วนบารมี คือการมีความสมบูรณ์ทางจิตใจ มีความหมายใช้กันทั้งทางด้านศาสนาพุทธและฮินดู ในปัจจุบันนำมาใช้อ้างอิงกับสถาบันกษัตริย์ให้มีคำแปลว่า น่าสรรเสริญ ว่าพระราชบารมีอันเป็นการแสดงถึงความสูงศักดิ์ของกษัตริย์ที่เทียบเท่าพระพุทธเจ้า ซึ่งไม่มีใครสามารถขัดแย้งในอำนาจหน้าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์ได้เหนือกว่าพระสงฆ์ ทศพิธราชธรรมทั้งสิบหรือราชราชธรรมราชธรรมสิบ คือคุณสมบัติของกษัตริย์อันเป็นหลักเกณฑ์ที่แยกกษัตริย์ออกจากสงฆ์ การสถาปนาความเป็นกษัตริย์นั้น ยังต้องอาศัยการสืบต่อราชวงศ์ด้วยสายโลหิตที่แท้ด้วย ประชาชนจะต้องเชื่อถือกับเรื่องราวที่กษัตริย์มีความสามารถนานาประการ และเป็นนักรบที่เก่งกล้าสามารถดุจดังเทพเจ้าที่สืบสายโลหิตเดียวกันมาสู่ลูกหลานเหลน ในทางศาสนาพุทธการเรียนรู้และเข้าถึงพระธรรมคือการปฏิบัติในศีลไม่ใช่การสืบต่อความรู้ด้วยทางสายเลือดเดียวกัน ดังนั้นบุคคลที่แม้จะเป็นชนชั้นต่ำก็สามารถบรรลุพระธรรมและกลายเป็นผู้คงแก่เรียนหรือเป็นกษัตริย์ได้โดยการเรียนรู้ และการปฏิบัติเคร่งในศีล สำหรับธรรมราชาที่สร้างคุณสร้างสร้างสมคุณงามความดีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตกหล่นไปถึงลูกหลานได้ เพราะความงามความดีนั้นคงสืบทอดต่อกันไม่ได้จากผู้บังเกิดเกล้า ในทางความเชื่อโดยทั่วไปศิษย์ของอาจารย์ย่อมได้รับความบริสุทธิ์จากการสอนธรรม และด้วยความใกล้ชิดในการ เสี่ยมสอน อาจารย์ที่เก่งถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ และสร้างชื่อเสียงและบารมีให้กับตนเองเช่นเดียวกับบุตรของกษัตริย์ที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้เป็นปราชญ์ต่อเนื่องกันไป การถ่ายทอดต่อเนื่องกันนี้เป็นการถ่ายทอดที่เรียนรู้และปฏิบัติ หาใช่การถ่ายทอดกันทางสายโลหิตหรือทาง ดี เอ็น เอ แต่การถ่ายทอดในสายโลหิตเดียวกันทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ บุตรหลานของกษัตริย์ มีโอกาสเป็นผู้สืบราชบัลลังก์ และด้วยประการฉะนี้ จึงทำให้เกิดการสร้างสถาบันหรือการสร้างราชวงศ์ที่มั่นคงได้อย่างน่าเชื่อถือ ในทางวัฒนธรรมของพราหมณ์ฮินดู พระพุทธเจ้าคือพราหมณ์ที่กลับชาติมาเกิดเป็นครั้งที่เก้า แต่กษัตริย์ในทางฮินดูมีรากฐานในอาณาจักรขอมโบราณนั้น มีการพัฒนาการอย่างตรงไปตรงมา และมีโครงสร้างการปกครองที่แน่นอนมาจากเทวราช ซึ่งในทางพุทธศาสนาไม่มีเทวดาที่แท้จริง มีแต่ธรรมะเท่านั้นคือความจริง และการเรียนรู้ถึงธรรมะคือความสูงสุดของการมีชีวิตอยู่ ความคิดของฮินดูคือการมีชีวิตอยู่อย่างแข็งแรง การมีตัวตนเป็นอัตตาหรืออัตมัน และในตัวตนนั้นคือการค้นพบความจริงของร่างและวัตถุประสงค์ ซึ่งกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน การเข้าใจในตัวตนคือการเข้าถึงทุกๆสิ่งหรือนิพพานของฮินดู ในทางศาสนาฮินดูนั้นมนุษย์ต่างเวียนว่ายตายเกิดในหลายชั้นวรรณะ ซึ่งเป็นสังสารวัฏให้เข้าใจในตัวตนยิ่งขึ้น การเกิดในวรรณะที่สูงเป็นการสืบทอดสายโลหิตที่ยิ่งใหญ่ ความเชื่อในเทวดาของชาวฮินดูจึงสืบต่อไปสู่ลูกหลานที่เกิดขึ้นมา นี่คือความเชื่อที่ว่าเทวดากลับชาติมาเกิดเพื่อสืบทอดสายโลหิตกันต่อไป พูดอย่างตรงไปตรงมาแล้ว กษัตริย์ในความเชื่อถือของศาสนาฮินดู จะมีความแข็งแกร่งน่าเลื่อมใสกว่าในทางศาสนาพุทธ ซึ่งมีความหมายเพียงแต่เป็นผู้นำที่หมุนวงล้อแห่งธรรมให้แก่ประชาชน แต่เทวดาในศาสนาฮินดูคือผู้ก่อสร้างสถาปนากฎเกณฑ์และความเป็นอยู่ของสังคม เทวดาคือผู้ปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างครอบจักรวาล อย่างเช่นพระศิวะที่ควบคุมดินฟ้าอากาศนำฝนโปรยปลายในยามแล้งทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ และทำให้หญิงตั้งครรภ์อย่างที่นายจอห์นเกอร์ลิงนักสังคมศาสตร์ได้เขียนเอาไว้ว่า พิธีการในการปกครองคือการทำพิธีกรรมต่างๆในโลกด้วยอำนาจจากจักรวาล คือการสร้างอำนาจจักรวาลให้เป็นเมืองของเล่นขนาดเล็ก และสร้างวังให้เป็นดังขุนดังเขาเมรุที่ศักดิ์สิทธิ์ เมืองของเทวดา โดยให้บรรดารัฐมนตรีทั้งสี่ประดับมุมทั้งสี่มุมของจักรวาลทำเมืองหลวงให้ดุจดังเป็นจุดศูนย์กลางของประเทศ มันยิ่งใหญ่กว่าสังคมการเมือง และจุดรวมของวัฒนธรรม แต่เป็นจุดอันศักดิ์สิทธิ์อันเป็นศูนย์กลางของจักรวาลทั้งหมด กษัตริย์ในทางศาสนาฮินดูมีพราหมณ์ซึ่งถือว่าเป็นชนวรรณะสูงเป็นฐานประกอบอำนาจ พราหมณ์สักการะบูชาเทวราช ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการปกครอง ทำหน้าที่เป็นเพียงแค่ที่ปรึกษาทางการกระทำพิธีการต่างๆเพื่อให้กษัตริย์ดูยิ่งใหญ่น่าเลื่อมใสอย่างพระเจ้า กษัตริย์เขมรใช้หินสลักเป็นรูปศิวลึงมาประกอบเพื่อแสดงถึงเทพเจ้าซึ่งแสดงให้เห็นสัญลักษณ์พระศิวะและกษัตริย์บนโลก หินสลักรูปศิวลึงมีตั้งไว้ตามถนนในทุกมุมเมืองในวัดและบนยอดเขา ประเพณีทั้งสองถูกนำมาใช้ประกอบพิธีต่างๆปะปนกันไปกับพุทธศาสนานิกายมหายานที่เชื่อใน อาณาจักรขอม และชาวไทยมอญที่เข้ามาอยู่ในประเทศสยามในศตวรรษที่ สิบสาม หลังจากอาจักรอาณาจักรขอมเสื่อมลง ซึ่งรวมทั้งอาณาจักรสุโขทัยทางภาคกลางด้านบน ในการสถาปนาราชวงศ์จักรีได้มีการสืบรากบรรพบุรุษกันไปถึงกษัตริย์คนที่สามของสุโขทัย คือรามคำแหง อันเป็นชื่อที่มาจากตำนานรามเกียรติ์ปกครองในระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึงปี แปดพัน หกสิบ กษัตริย์รามคำแหงคือนักรบที่สร้างพื้นที่เล็กๆให้กลายเป็นเมืองใหญ่ที่มั่งคั่ง อาณาจักรสุโขทัยสร้างขึ้นจากพื้นฐานความเชื่อทางฮินดู และศาสนาพุทธนิกายมหายาน แต่ในช่วงต้นๆของสุโขทัย กษัตริย์องค์ก่อนๆได้รับเอาอิทธิพลของศาสนาพุทธนิกายเถรยานมาใช้ โดยพระสงฆ์จากศรีลังกา ได้นำเอามาเผยแพร่เผยแผ่ อันเป็นการเริ่มต้นพื้นฐานของวัฒนธรรมไทยในปัจจุบัน กษัตริย์รามคำแหง ใช้การปกครองที่ใช้การเกลี้ยกล่อม โดยใช้ศาสนาพุทธ เป็นวัฒนธรรมในการปกครองประเทศให้เป็นปึกแผ่น ท่านสร้างวัดวาให้กับคณะสงฆ์ และท่านเป็นผู้นำพิธีการทำบุญให้ทานเช่นงานกฐิน งานพิธีที่ชาวบ้านเอาของไปถวายวัดหลังจากที่หมดพรรษา จากหลักฐานอ้างอิงของหลักศิลาจารึก ได้บันทึกเอาไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงเมืองสุโขทัยนี้ดี ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เจ้าเมืองบ่เอาจะกอบ ในไพร่ลู่ทาง เพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขาย ใครจักใครค้าช้างค้าใครจักใครค้าม้าค้า ใครจักใครใครค้า เงินค้าทองค้า ไพร่ฟ้าหน้าใส ลูกเจ้าลูกขุนผู้ใด และล้มตายหายกว่าเย่าเรือนพ่อเชื้อเสื้อคำมัน ช้างขอลูกเมียเยียข้าว ไพร่ฟ้าข้าไทยป่าหมากพลูพ่อเชื้อมันไว้แก่ลูกมันสิ้น ไพร่ฟ้าลูกเจ้าลูกขุน พีแลผิดแผกแสกว้าง กัน สวนดูแท้แหล่ จึงแล่งความแก่ขาด้วยซื้อ บอกเข้าผู้ลักมักผู้ซ่อน เห็นข้าวท่านบอกใครพีน เห็นศีลท่านบอกใครเดือด คนใดขี่ช้างมาหา พาเมืองมาสู่ ช่อยเหนือเฟื้อกู้ มันบ่มีช้างบ่มีม้า บ่มีปัวบ่มีนาง บ่มีเงินบ่มีทองให้แก่มัน ช่อยมันตวงเป็นบ้านเป็นเมือง ได้ฆ่าเสือกฆ่าเสือหัวพุ่งหัวรบก็ดี บ่ฆ่าบ่ตี ในปากประตูมีกระดิ่งอันหนึ่งแขวนไว้หั่น ไพร่ฟ้าหน้าปกกลางบ้านกลางเมือง มีถ้อยมีความ เจ็บท้องข้องใจ มันจะกล่าวถึง ขุนบ่ไร้ ไปลั่นกระดิ่ง อันท่านแขวนไว้ พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมือง ได้ยินเรียกเมื่อถาม สวนความแก่มันโดยซื่อ ไพร่ในเมืองสุโขทัยนี้ จึงชม ชมนะครับ ในความหมายปัจจุบัน เป็นการปกครองที่เรียกว่าปิตาธิปไตย หรือการปกครองอย่างบิดาปกครองบุตร ซึ่งเป็นวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาของชาวไทย หรือชาวน่าจะเป็นไตนะครับ กษัตริย์ถือได้ว่าเป็นทั้งพ่อและตุลาการ และเป็นแหล่งของวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของประเทศด้วย สำนักราชวังของกษัตริย์ภูมิพล จึงเรียกพ่อขุนรามคำแหงว่าเป็นกษัตริย์ที่ปกครองแบบประชาธิปไตยคนแรก และได้นำไปใช้ในวัฒนธรรมการปกครองประเทศไทยต่อเนื่องกันมาตลอดราชวงศ์จักรี แม้นกระนั้น การรับเอาศาสนาพุทธนิกายหินยานหรือเถรวาทมาใช้ทำให้ราชบัลลังก์สุโขทัยอ่อนแอลง เพราะไม่เน้นไปในหลักการทางศาสนาฮินดูให้ตัวกษัตริย์มีความเทียบเท่ากับเทพเจ้า ราชวงศ์สุโขทัยใช้หลักการตามศาสนาพุทธ คือใช้ธรรมราชาเป็นหลักการสถาปนาราชวงศ์ ซึ่งมีความหมายบันทึกไว้ในไตรภูมิพระร่วง ซึ่งเชื่อกันว่าเขียนไว้โดยกษัตริย์ลิไทย หรือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ที่สืบราชบัลลังก์ต่อจากพ่อขุนรามคำแหง ได้แต่งไตรภูมิพระร่วงขึ้น มีสาระสำคัญคือ เขียนพรรณนาถึงเรื่องการเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายว่า การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภูมิทั้งสาม คือกามภูมิรูปภูมิรูปภูมิ และอรูปภูมิ ด้วยอำนาจของบุญและบาปที่ตนได้กระทำแล้ว ที่สำคัญคือเป็นเรื่องราวตัวอย่างของพระร่วง อันเป็นรากฐานสำคัญของการสืบต่อความเป็นกษัตริย์ ไตรภูมิพระร่วงไม่ใช่เรื่องราวใหม่ในทางพุทธศาสนา หากเป็นเรื่องราวที่นำเอาความคิดในตำนานทางพุทธศาสนาและทางฮินดูมาเปรียบเปรยให้ชาวบ้านเข้าใจกัน เป็นเรื่องราวให้ผู้อ่านผู้ฟังยำเกรงในการกระทำบาปทุจริต และเกิดความปิติยินดีในการทำบุญทำกุศล อาจหาญมุ่งมั่นในการกระทำความดี คุณงามความดีในโลกนี้ และกฎในการสร้างคุณงามความดีของกษัตริย์ก็คือทศพิธราชธรรมสิบอย่างที่กษัตริย์ลิไทได้เขียนอ้างไว้ ว่าเป็นดินแดนที่พระพุทธเจ้าได้เลือกเอาไว้ หรือพระพุทธเจ้าคือกษัตริย์คนแรก ดังนั้นกษัตริย์ที่สืบทอดราชวงศ์ต่อมา คือสายเลือดของพระพุทธเจ้า หรือสายเลือดทางวิญญาณที่สืบทอดกันมาด้วยผลแห่งการสร้างบุญ ในกรณีที่ปราศจากตัวของพระพุทธเจ้า ก็ขอให้เป็นดังที่เคยมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ คือจักรวาที ที่คอยหมุนวงล้อแห่งธรรมะหรือธรรมจักรในไตรภูมิพระร่วง ได้กล่าวไว้ว่า รู้จักบุญกุศลและธรรม และสอนคนอื่นให้รู้ถึงธรรมะ อย่างที่พระพุทธเจ้าได้เกิดมาเพื่อสอนธรรมะ จะไม่มียักษ์มารสัตว์ร้าย เข้ามาสู่สิงสู่แด่ผู้หมุนกงล้อธรรมจักร เพราะว่าตัวมารกลัวอำนาจและความดี ของธรรมจักร นี่เป็นหลักการที่ใช้ได้ผลในการปกครองโดยระบบกษัตริย์ที่มีอำนาจสูงสุดของแผ่นดิน โดยการให้ความเทียบเท่าระหว่างการเป็นกษัตริย์และพระพุทธเจ้า หรือเกือบเท่ากับเทวดา หนังสือไตรภูมิพระร่วงให้ความศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์อยู่เหนือแผ่นดิน โดยการเอาความรู้เรื่องผลบุญ ผลกรรมมาเปรียบเทียบและวางรากฐานอันดับของชนชั้น คือชนชั้นสูงย่อมมีบุญมากกว่าชนชั้นต่ำเป็นต้น ไตรภูมิพระร่วง บ่งบอกถึงการสร้างบุญกุศลจากชาติก่อน อันนำเป็นผลของชีวิตที่ดีในชาติหน้า จึงเป็นไปได้ว่าโดยการนำเอาผลบุญมาแอบอ้างทำให้ผู้ปกครองมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ต่างผลประโยชน์ต่างๆนานาง่ายขึ้นเช่นอาหาร ชาวบ้านถูกหลอกให้นำเอาข้าวสารและนำอาหารไปถวายทำบุญให้แก่วัดวาอาราม รวมทั้งเงินทองบริจาคให้แก่กษัตริย์ธรรมราชา ผู้ปกครองอาณาจักรสุโขทัยไม่ได้ละทิ้งประเพณีและความเชื่อในเทวดาตามศาสนาฮินดูไปเสียหมด แต่ยังทำการปฏิบัติตามประเพณีให้สุขใสเปล่งปลั่งยิ่งขึ้น แด่กษัตริย์ อันเป็นผลให้บรรดาราชนิกูล มีความน่าเลื่อมใสยิ่งขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่าท้ายสุด สุโขทัยจะเสื่อมลงและอยุธยาขึ้นมาแทนที่ เป็นเวลากว่า สี่ร้อย ปีที่อยุธยาเติบโตแข็งแกร่งเบ่งบานจนเป็นรูปฐานทางภูมิศาสตร์การเมืองให้แก่ประเทศไทยในปัจจุบัน ซึ่งเป็นเหมือนเส้นทางเชื่อมต่อของศาสนา วัฒนธรรมต่างๆนานา ในสมัยอยุธยา ทั้งศาสนาพุทธและประเพณีทางฮินดูได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างอำนาจให้แก่สถาบันกษัตริย์ แต่ก็ยังน้อยกว่าสมัยสุโขทัย ครับ เดี๋ยวนะครับตอนต่อไปเราจะพูดกันถึงยุคอยุธยาแล้วนะครับในเรื่องของการ สร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้กับสถาบันกษัตริย์และการเอาสถาบันกษัตริย์นั้นไปผูกโยง กับ เรื่องของศาสนาพุทธและหลักความเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ความเป็นเทวดาความเป็นธรรมราชานะครับไม่ว่าจะด้วยเถรวาทหรือว่า มหายาน นะครับโดยเฉพาะยิ่งมหายานนั้นนะครับได้นำมาใช้ เพื่อเสริมความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันกษัตริย์นะครับ ในยุคที่ผ่านมาแล้วเราจะพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ส่งต่อและขออานิสงส์นี้จงเกิดขึ้นแด่ทุกท่านที่มีส่วนร่วมกันให้ความรู้แก่สังคมโดยเฉพาะผู้แปลและผู้เขียนงานครับคุณพอแฮนรี่และก็ผู้แปลทุกท่านนะครับด้วยความเคารพรักสวัสดีครับ